สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 10 กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้กันนะคะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ กลุ่มฝนปกคลุมแนวจังหวัดนครราชสีมา ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานีค่ะ และฝนในวันนี้นะคะ ก็ยังมีตกต่อเนื่อง 60-70% ทุกภาค ก็จากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และแนวลมสอบของลมใต้ ได้พัดนำความชื้นเข้ามาค่ะ ขอให้ระวังน้ำรอระบายตามเมืองต่างๆนะคะ และหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ ก็จะเริ่มก่อตัวในวัน2วันนี้ค่ะ รอติดตามนะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบน ประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ส่วนคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศรายภาคนะคะ ภาคเหนือในวันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา ยโสธร บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้มีฝนตกหนักบางแห่งเช่นเดียวกันค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในวันนี้นะคะ และวันที่ 11 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกและอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกียค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 ร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังอัปเดตจาก ECMWF และ GFS การก่อตัวของว่าที่พายุมีด้วยกัน 2-3 ลูกนะคะ จากโมเดล ECMWF และ GFS ให้สอดคล้องตรงกันค่ะ ว่า จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจะเริ่มก่อตัวในทะเลจีนใต้ในวัน2วันนี้นะคะ แต่จะมีตัวแปรสำคัญค่ะ จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูกนะคะ ใกล้ๆแนวประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งจะทำให้เกิดฟูจิวาระเอฟเฟกต์ก็คือพายุดึงดูดกันทำให้มีการเคลื่อนที่เบี่ยงเบนได้ตลอดค่ะ และจะทำให้ฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักในช่วงวันที่ 15-20 กรกฎาคม เริ่มทางภาคอีสานและภาคตะวันออกก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนรอติดตามอัปเดตนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย